หมดอ้าวยังไม่หมดอีกแล้วนะ
เก้าอี้
อะไรเอาอะไร
เก้าอี้หน่อย
งงแง
น้ำ
พี่ขวัญมันไม่กลับอีกเหรอ
หนูเหนื่อย
ต้องไปพักผ่อนนะพี่ด้วย
โอ้ my god
พี่สุพี่สุฝากหยิบกล้องบนโต๊ะหน่อย
เอ็มก็บอกอะไร
น้ำพี่ลี่หิวกินได้หรอถ่ายรูปดีกว่า
ไม่ได้ของจริง
มีใครกลับไปก่อน
มีคนอ้างประหลาดหนูด้วยว่าหนูขอขนมจากพี่ๆไม่มีความเกรงใจ
ไปตรงอื่นนี่ไหมถอยถอยถอย81 ชุด
ใครไปวันพุธบ้างคะ
วันพุธเลยพี่ไปด้วยเหรอ
ไปสิ
ไม่ให้ไปเราก็ไม่ต้องไปก็ได้พี่ฮู
คิดถึงพี่
แล้วต้องตัดสิทธิ์พี่ฮูใครอ่ะ
อะไรอะไร
ใครอ่ะ
พี่ไทยไปพี่ไทยหน่อยนะ
ไปหน่อย
พี่ก้องฝางพี่ก้อง
ชนเลย
ดูพี่ก้องทำหน้า
ชนเลยชนเลยชนเลย
เดี๋ยวพอชนจริงๆตัวเองสองคนละวิ่ง
ไฟเอ็มขาตกไฟ
พี่ก้องโดดทับรถไปเลย
รถกูร้อน
โอ้ยเย็นถ้าพี่ฮู้ไปล่องแก่งพี่ฮู้ก็ต้องโดนตัดสิทธิ์จากไปกีฬาสีดิ
ทำไม
มันมีกฎนี้ด้วยเหรอ
กฎไหนวะแกตั้งกฎขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
แกถามพวกฉันไหมตอนจองอ่ะอะไรหรอ
ขอบัตรลิเวอร์พูลหน่อย
ใจหมดเลยอยู่ยื่นนั้นเล่มนี้มาให้
กลับมา
หน้า20ข้างใน
พี่พดุลไม่ว่าหรอกกลับบ้านเดิน
อันนี้คือเล่มล่าสุด
ไม่รู้ดิมาไม่ได้
อ๋อทำไมมี
ไปไหนมาคะ
ไปเดทอ้าวนี่ไงหนู
ไปเดทกับใคร
เธอเล่มนี้มีฉันด้วย
แกเชื่อเหรอ
นี่ไง
ไหน
ไปกินข้าวเฉยๆ
ไม่เห็นหรอ
ไหนอะไม่เชื่อไม่เชื่อ
เรือลม
คนนี้น่ารักอ่ะ January Jones คนนี้เล่นเรื่องไอ้นี่ใช่ปะไอ้ที่แฟนไม่ใช่คนนี้เล่นเรื่องอะไรอ่ะลืมแล้วอ่ะ กอนไม่ใช่ Gone Girl
ไหน
ไม่ใช่
โอ๊ยจำอะไรได้เลยอ้าวพี่เฟย์
เอาไปเลย
ทำไมไม่มีหนูวันนี้ล่ะชุดส้มเนี่ยพี่ก้อยเนี่ยไม่ได้ไปละครเดี๋ยวพี่ก้อยมีลูก
ไม่คิดว่าจะมา
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่มีกล้อง
ก็วันนี้พี่มีนัดไง
นี่เป็นลูกพี่ก้องนะเนี่ย
ยังไม่พ้นจากเรื่องนี้
เฮ้ยวันนั้นเขากอดกันกลมเลย ดีมกับพี่ก้อง
โอ้จะระวัง
เนี่ยไม่แฟร์เลยได้ลงทั้งพี่เฟย์ทั้งพี่ฟางเลย
อ้าวไม่มีคนถือให้แล้ว
โอ้สบายไหม
ก็แต่ถ้าหนูมีรูปลงหน้านี้อีกก็ตลกเนาะ
ใครจะถ่ายรูปไหมคะผมดึกแล้วมา
ไหนน้องเอ็มถ่ายคลิปแป๊บนึงก็ชิคเวอร์นะ ถึงจะชอบเข้าสู่โหมดร็อกแต่การหยิบกางเกงสีดำมา
จะได้เซ็นไหมวันนี้ ถ้าแกจะเปิดทุกหน้าอย่างนี้
match กับเสื้อสีสันฟริดๆก็ชิคเวอร์ดีนะ
เกลียดหมีวะ
ทำไม
ใครอ่ะน่ารัก
คนเนี้ยเหรอ มิ้น มิ้นไหนไม่รู้อะ
น่ารักดิ
คนเนี้ยบีบา
อะไร
โทนสีสุดคลาสสิกอย่างขาวดำไม่ว่าลุคไหนสไตล์ไหนก็ยังเป็นคู่หูคู่ match ที่ลงตัวจริง
เออ เขาเหยียบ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  มาเดี๋ยวเหยียบให้ ไม่เอาจะซักไม่ออกนะ อ่านที่หลัง
ฟัง
มันสีดำนะคะสีดำแต่หนูไปทาสีมันเป็นสีขาวงั้นแหละ
น่ารักจุงหนูต้องไปซื้อมาเก็บแล้วแหละ
เฮ้ย
เอาไปก่อนปะล่ะ
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่เป็นไร อ้าวนิสาชนเต็มเลยสตอคอเบล
ง่วงเรา
ทัชชี่ควรไปนอน
ชี้ดูง่วงนะ
เซซี่จุงเลย แม่น้องเฟน้องเฟ
วันนี้จะได้เซ็นไหม
เฟเฟ่
เป็นไปแล้วเซ็นไปแล้วเหรอ
เซ็นไปแล้ว
เป็นไง เป็นไงพี่
หน้าตึงหน้าตึง
อุ้ยเหมือนหนอนน้อยเลยอ่ะ หน้าเหมือนหนอนน้อยเลย
พี่เอียงปะล่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ ใครจะไปรู้จักทุกคนเลย นั่น
ชอบชอบ
อุ้ยอ่านเองตาม
ชอบ
ไว้
เดี๋ยว
ชอบ
โอ้เดี๋ยว
อันนี้คือล่าสุดป่ะ
ไม่อยากจะเต้นเลย
โอ้พี่แม็กพี่แม็กเฮ้ยนั่ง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 ค้ำหัวเราอ่ะ
ใคร
โอ้ย
เอ็มพี่ขอสักที
อะไร
ไปค่ะไหวเนี่ย
ยอมไม่ยอม
มีละครเขาด้วย
นานๆจะได้นั่งอย่างนี้ เออนานๆจะได้นั่งสบายก็นั่งกันสบายหน่อยเรา
โอ้ยตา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 ยไหวไหมเนี่ย
ราศีอะไรนะราศีกันนะ
มันนั่งสนุก
ความรักต้องแน่นอนกันบ่อยต้องหาเวลาชวนกันไปเที่ยวพักผ่อนจะทำให้จิตใจสบายขึ้นส่วนคนโสดช่วงปลายหาเวลาเที่ยวทางน้ำจะได้เจอคนถูกใจวายวายพุธนี้เจอคนถูกใจแน่เลย
เอ้ยมันใกล้ของขวัญวันเกิดเอมแล้วดิ
ไหน
สนใจใหญ่เลย นี่ไง
ไม่เข้าใจ
จะ เขาบอกว่าส่วนคนโสด
เขาบอกว่าจากทีม
มันบด
นะขอบคุณค่ะโอ้ยมีแก๊งบ้านบทด้วยค่ะหนูชอบแก๊งนี้จังเลย
อายหิวมาก
มันบด เอาต่อมานี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เขาบอกว่า ส่วนคนโสดช่วงนี้ ช่วงปลายหาเวลาเที่ยวทางน้ำ
แปลว่าอะไรช่วงปลายคืออะไรสดช่วงปลายคืออะไรวะ
ไม่ใช่ช่วงปลายปลายเดือนมั้งประมาณนั้น
อ๋อ สดช่วงปลายว่ะ
ช่วงประมาณช่วงนี้แหละ เขาบอกว่าให้หาเวลาเที่ยวทางน้ำจะได้เจอคนถูกใจนี่ไงเราว่าคนจัดทีมงานใช่ปะ ทีนี้
ไม่ใช่
ให้เจ้าชายคทาการงานหากกำลังรองานรอผลสัมภาษณ์จะมีข่าวดี สัมภาษณ์อะไรไว้อะ
หลายเรื่องเลย
เปิดไหม
ถ้าขาดคนให้รีบประกาศรับสมัคร การเงินก็ดีหรอก
ขอบคุณค่ะ
มีช่วงแรกจากการเดินทาง คนนี้เราช่วงการเงินจิก เรื่องของเธอ
ไม่มีเวลาได้
เมื่อไหร่รถน้ำมันลง
มีคนชวนเที่ยวมีคนเข้ามาจีบอยู่ตลอดละ
ไม่ใช่แล้วเราว่า
เอาจริงๆนี่ไงมีคนเข้ามาจีบอยู่ตลอด
แล้วคนมีแฟนอะ
กันนี่ไงเต็มเลย
ใครอ่ะ
แล้วคนมีแฟนอะ
คนมีแฟนแล้วหอมหวานเราที่ใส่ดีอย่างดีมีบ้างที่นอกลู่นอกทางแต่ไม่เผชิญความสัมพันธ์
ใช่ปะ
ไพ่แปดคทาการงานราบรื่นเจรจาติดต่องาน ดูดูดู ดูดูดู การเงินดี ยอด
ไม่ของเธอ
เปิดทีละอัน มีใครอยากดูราศีอะไรอุ้ย
ใครราศีเดียวเอ็มบ้างไหมคะ ราศีอะไรคะ พี่ฮู
โกหก
เอ้า
ฮอจิมะ
พี่ฮู
พี่
เขาบอกว่า
พี่เขาให้พัดให้น้อง
พี่ฮูจะเจออะไรนะจะเจอเนื้อคู่เหรอ
ทางน้ำด้วยพี่พูก
ทางน้ำไป
ไปวันนี้เจอแน่
เปล่าน้ำแห้ง
วัน
มันพุนน้ำแห้ง
ฮะ
มันพุนเป็นนิ้วจะมีน้ำ
แล้วคนมีแฟนทำไมนะ
คน
ทำไมเรายังไม่มี
อันนี้ให้ปวก คนมีแฟนก็ต้องดูแลแฟนหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวต้องใจเย็นๆเลย แต่ว่า สนุกมากเลย ยังไงก็ ดูแลแฟนตัวเองให้ดีนะ
ฮัลโหลพิมพ์ตัวเป็นไงมั่ง
บ้าเหรอเรากำลังพูดถึงเรื่องแฟนเขาอยู่
แฟนเธอเหรอ
แฟนเขา
แฟนเขาคือแฟนใคร คนไหนแฟนเธอ
เดี๋ยวออกไปเมื่อกี้นี้
ใครอ่ะ
ขาวๆอ่ะเดินไปแล้ว
พี่ไทย
พอแล้ว
ละเอียดใช่
อุ้ยตายอีกอ่ะ
เอ็มพูดแล้วเหรอ ไม่ให้หนูพูดเลย
พูดแล้ว
ตรงไหนอะ
สวัสดีทีปวก
สงสารน้องเอมว่ะ
อร่อยมาก
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
กินดิยังไม่ได้กินอะไรเลยขึ้นไปก็เต้นเลย
อร่อยมากขอบคุณนะคะผมฝากไปถึง
เชอรี่
เลยจริงๆ
พี่ขอคลิปใหม่
อร่อยมากขอบคุณครับ
ยังไม่กินอะไรเลย
อร่อย
ไม่ตั้งใจเอาลงอร่อย
พี่ขวัญกำลังโกหกพี่เอ็มอยู่ว่าตอนนี้หลับแล้วหลับแล้วอย่างงี้อาบน้ำอยู่หลับแล้ว
แล้วมาดูกินด้วยนะ
กินอะไรกันยังคะ
เรากินข้าวแฟนเลย ไปเลยกินข้าวกินข้าว
ยังไม่ทันกินอะไรเลย ลูกไปไหนมาเนี่ย กับใคร เพื่อนที่ไหน ชื่ออะไร
โอ้ เดี๋ยวพี่เอาคลิปเมื่อกี้ให้ พี่ดูหน้าหมี
อร่อยเนาะ
หนุ่งหนิงก็ไปดูหนังมา
คือประเด็นคือมันอัดคลิปให้ใครฮะเกิดไม่มาบอกไปหาแฟนหมด
ไปดูกับใคร
หรือว่า
เดี๋ยว
ไปเดทกัน
สองคนที่ทำเป็นแบบว่าคุยกันเรื่องถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อีโฮ กับนุงหนิงใช่ไหม
เดียวนะ
แล้วพี่เกดจะทำยังไงแล้วพี่เกดทำยังไงฮะ
เกดเขามีคนอื่นแล้วไม่ใช่หรอ
เอาแล้ว
เอ้าลุงหนิงไม่ร้องไห้ดิ
ใครยังไม่มีแฟนบ้างเดี๋ยวจับให้
โอ้
มีแฟนแล้วก็จับได้ พี่ขวัญเงียบๆเลยพี่เงียบๆเลย พี่เงียบๆเลย อามาก็ใกล้โสด
ไม่ได้อ่ะ
เร็วมาก
เดี๋ยว
ใช่คนที่แต่วันแรกที่รู้อ่ะ
หมดเลย
นี่ทำมาเขารักเดียวใจเดียว
เราเก็บไว้กินได้ไหมอ่ะ
ได้
ตู้เย็น พรุ่งนี้หนูก็ถ่ายละพรุ่งนี้หนูถ่ายละครเช้า
รีบกลับไป
อุ้ยไล่
ไม่เราก็กลับมานะ
เปล่า
เอานะ ไม่ได้ค่ารอเธอฉี่เมื่อกี้ต้องกลับด้วย
ก็ฉีดนี่นะเป็นบุญเลย
โอ้ยเหี้ย
พรุ่งนี้หนู
ปั่น
คิดก่อนมีงานที่ไหนมั้งเนี่ย น่าจะตื่นได้6 โมงเย็น
โอ้โห
วันนี้เราตื่น
เปล่าหรอกไอ้ตื่น6 โมงเย็นเพราะว่ากว่าจะได้นอนเกือบเช้า
อย่าลืมกินเมลอนญี่ปุ่นด้วยนะ รูปนี้ลงไปพี่เอฟเลิกคบแล้ว
อันนี้เหรอ
อยู่ในนั้นน่ะในกล่อง
กาอะไรนะ ส้มโอ ส้มโอ เมื่อกี้หนูเห็นส้มโอแวบ
อะไรนะ มันบด
บัตรบอล
ทำไมไม่บอกอ่ะหนูจะเอาให้
มันก็เหมือนกันอะ
น้องเอมเอาช้อนออกก่อนไหมคะ
พี่เอมบอกติดช้อน
น้องเอมเอาช้อนออกก่อน
เมลอนแคนตาลูปแตงไทย This is the same
ซื้อสิต้องอุดหนุนทู
มันต่างกันยังไงล่ะ
เฮ้ยพี่เห็นน้อยมาถ่ายรูปกัน
โอ้โห
ให้หนูฝากอันนี้หน่อยค่ะ
เอาถือให้น้อง
พี่เห็ด
วางไหมอะหนา
เอาจัง
เอาอะเหรอ
เหนื่อย
วันนี้เป็นชีพาวา
อันนี้ถ่ายรูปกันรูปหนึ่งอันนี้
โอ้สดมาก
หน้าโซมนะ
โอ้ยโอ
หน้าโซม้
ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไฟ
ไม่เคยดูใกล้ขนาดนี้ไง
โซมมากเกินไปแล้วพี่ปิงหัวที่อยู่ข้างบนทำงานต่อ บ๊ายบายด้วยค่ะ
เฮ้ยระวังเดี๋ยวเจ็บเลยสิกินข้าวไก่
อะไรนะ
ไก่กำลัง
โอ้
ไปมา
น้ำถ้าเกิดเราหายไปคือรถเฉียวไป
ดีมเสียวมากรถชนจอย
ใครอ่ะ bye bye พี่จอยโปรดอย่าทำอย่างนี้
พี่อู้เป็นอะไรอ่ะ
ไอหมีวันนั้นอัดคลิป
เป็นเพื่อนกับพี่แย้ม
บอกอะไร
อะไร
ติดงานไหมคนอื่นเขาก็ติดงานบอกไปหาแฟนเหรอเดี๋ยวโดนอัด
อะไรหรอจำไม่ได้แล้ว
อะไรใครติดงานอะไรคะ
จำไม่ได้แล้ว
ตลอดนะหมี
อ๋อใช่ว่าพี่ไม่มาหา
ติดงานเป็นไหม
เราก็ต้องทำงานบ้าง
ไม่ได้แล้ว
จะเก็บเงินจะเก็บตังค์ไปทริปแกนั่นแหละแพง
จำไม่ได้ เออเอาตังค์จากไหนกันทำไมมีตังค์เยอะแยะอ่ะ
ทำงาน
ทำงานสิ
ทำงานไหม
ไม่เห็นเคยเห็นทำเลยมาเห็นเจอตลอดเลย
เอาละ
เอ้ยก็ช่วงเวลาที่เขาไม่เจอพวกเราเขาก็ทำงานไง
นี่ก็ไม่ได้ว่าแบบ นานๆออกทีอาทิตย์หนึ่งก็ออก 2-3 วันแล้วนะ
ก็เดี๋ยวหลังๆเนี่ยก็อาทิตย์นึงก็ออกทีแล้วเธอ
ไม่เดือนหนึ่งออกที อุ๊ย อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
เขาพูดเมื่อกี้ข้างบนนะพูดอะไรนะไม่มีงานอะไรนะ
ละครก็จะปิดกล้องแล้วอ่ะ แต่จะต้องคิดถึงละครที่ถึงคนที่ละครมากแน่ๆเลย
คิดถึงอาหารปะอาหารในกล่อง
พูดแล้วก็จะร้องไห้
ที่ดีมากพี่ผู้เยี่ยม
วันนี้จะนอนกี่โมงเนี่ย กลับไปจีบต่อในทวิตดีกว่า
จัดไป
อย่าเพิ่งนอนกันนะ
จัดไปทีมชมพูเดี๋ยวทีมเหลืองจะไปถล่ม
นอนดีกว่า
นอนเถอะพรุ่งนี้ไปทำงาน
กินแล้วก็นอนไม่ต้องหวังว่าจะเจอในทวิตนะ
จริงเหรอ
กินแล้วก็นอน
ช่วงนี้เราปรับตัวอยู่ในอีกแอคนึง
อะไร
พี่ฮูกช่วงนี้เอ็มจะไม่อยู่ในทวิตเอ็มอยู่ในอีกแอคนึง ไปอยู่ในอีกแอคนึง ไปจีบแอคนึง
แล้วแต่เอ็มเลย
ไม่มีใครสนใจทำไมถึงไม่มีใครสนใจอ่ะไปร้องเพลงกับหนูดีกว่าตอนนี้หนู ร้องเพลงอยู่ในแอปแอปที่ร้องเจสซี่เจเลยอะ ร้องแม่งทั้งวันอะวันหนึ่งร้อง9 เพลง10 เพลงไม่ได้เล่นอะไรเลยร้องเพลงอยู่นั่น เอาก็เป็นมารยาทอะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
บายครับสวัสดีครับผม
bye ค่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
แกงพี่จอย แกงพี่จอยเขามีแบบความเป็น unique ของเขาอะเห็นหน้าแล้วรู้ว่าใช่แฟนคลับพี่จอย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้อะเห็นแล้วรู้สึกว่าแฟนคลับพี่จอย เขา unique อะ
แฟนดอน
เราต้องมีความเป็น unique บ้างนะ
ความ unique ของเราเหรอ
แบบว่าเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ของเรานะอะไรเราต้องมี unique ด้วยเอางี้ทุกคนกันคิ้วครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังไม่อีกเหรอ
เหมือนที่น้ำทำในบ้าน
อ๋อเดี๋ยวน้ำรออีก3 เดือน
เขาไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยว AF12 มาก็ไม่เหลือละ
เออเอาดิเอาดิ ชอบใครชอบใครชอบใคร
รอเล่น ไม่ชอบเลย
น้องก็น่ารักออก
S12 เหรอ
ชอบหลายคนเลยนะ
ใครมั่ง
ไม่พี่ไม่ได้ติ่งมาก่อนไง
จำมีได้เลย
เพิ่งมาติ่งเนี่ย
จริงเหรอ
น่าจะจำได้จะจำได้อะ ชีป่ะ
ก็เธอเล่นดูทุกวันดี
เปิดดูทุกวันสนุก
แอลทุกวัน
ดู
โหวตหรือยังอ่ะอย่าลืมบิ๊กโหวตนะ
ยังไม่เอาเราไม่ค่อยอยากไม่เสียตังค์ ดูเป็นความบันเทิงทางใจพอแล้วก็
ไม่โหวตเหรอ
หลุดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะ
เฮ้ยแต่เวลาแบบไอ้นี่ยอมรับเลยว่าเชียร์สายรหัสตัวเองแต่พอถึงเวลาคะแนนจะตกตลอด ยังของมันดีวะ
ก็นั่นไงต้องรอน้ำโหวต
แล้วก็ จะบิ๊กโหวตมันดีไหมวะ ไม่เอาดีกว่า
บิ๊กโหวตนี่ 50ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ร้อยร้อยสี่ 400
เราวะ รักตัวเองดีกว่า
เดี๋ยวนะตอนน้ำพี่ก็โดนไปเยอะนะ
จริงเหรออันนี้เป็นความรักที่มีให้หนูไงแต่หนูรักตัวเองมาก หนูก็รักมันนะแต่หนูก็รักตัวเองหนูก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสักพักหนึ่งคะแนนมันก็ขึ้น
ดูหน้าเอ็มดูดีแอคด้วย
เปล่าเล่นกล้องอยู่
ไม่แต่เมื่อวานก็แต่วันเสาร์อะที่มันรอโหวตออกหนูก็เอ๊ะมันใครออกว่าใครออก กูก็ save อีกแหละ
เดี๋ยวก็อีหาเลยค่ะเลยค่ะ
ฮะ เวลาคนไม่ออกติดกันมันก็เซ็งเนาะอุตส่าห์ลุ้นน่ะ แต่เวลามันออกก็อุ้ยเสียดาย แต่
ใช่มันไม่ตื่นเต้นเหมือนน้ำไงยืนทุกวิ่ง
ยืนจนเอ้า ยืนจนกับแบบอารมณ์เดียวกับไอ้จันเอ้า แต่ออกก็จะรู้สึกแบบว่าหายเหนื่อยไงเราไม่ต้องสู้ต่อแล้วไง
เอาแล้วทำไมไม่ไปสั่นกระดิ่งล่ะ
แต่ว่าถ้าเราออกจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเองอ่ะโอ้อร่อยมาก แค่นั้นแหละจบ พี่ต้องได้ลองเข้าไปเว้ยชีวิตมันแบบมันกดดันมันหลายอย่าง
เฮ้ยพี่เข้าไปในน้ำพี่แค่เข้าไปตอนนั้นมิดอังกฤษวันนั้นนะรู้สึกอึดอัดอะ
แค่หายใจยังผิดเลย มันพี่หนูคิดดูหนูอยู่3 เดือนอ่ะหนูต้องไปนั่งมองฟ้าอันนั้นคือ
คิดถูกแล้วที่ออกไปข้างนอก
feel จริงอ่ะ ทรมาน เอ็มไม่พูดอะไรเลย